ทรงเสด็จสู่แคว้นแดนสวรรค์ กลับเคียงคู่องค์ราชันพิสมัย เหล่าทวยราษฎร์น้อมส่งองค์จอมใจ สู่สวรรคาลัยทิพพิมาน น้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ น้ำพระทัยหนุนประชาไทยสุดไพศาล ศิลปะวัฒนธรรมไทยใจสราญ ศิลปาชีพสืบสานศิลปะไทย ขอพระองค์ทรงคู่อยู่สวรรค์ ขอพระพันปีปกทุกรัชสมัย ขอสถิตปกป้องพ้องชาวไทย ทะสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า คณะซิสเตอร์ ผู้บริหาร คณะครู บุคลากร นักเรียน เจ้าหน้าที่ สมาคมนักเรียนเก่า และสมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนเรยีนาเชลีวิทยาลัย
ได้ยินเสียงแววดังแผ่วมาแต่ไกลๆชุ่มชื่นฤทัย หวานใดจะปานฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสานจากทิพย์วิมานประทานกล่อมใจ ใกล้ยามเมื่อแสงทองส่ง ฉันคอยมองจ้อง ฟ้าเรื่องรำไร ลมโบกโบยมาหนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมา เพลิดเพลินฤทัยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมาริวันอวนกลิ่นระคนมนทา โอ้ในยามนี้เพลินหนักหนา แสงทองนวลผ่องนภาแสนเพลินอุราสำราญหมู่มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอนเฝ้าเชยชิดชนลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานสาบซ่านจับใจ เพลิดเพลินฤทัยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมะลิวันอวนกลิ่นระคนมนทา โอ้ในยามนี้เพลินหนักหนา แสงทองนวลพองนภาแสนเพลินอุราสำราญหมู่มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอนเฝ้าเชยชิดชนลืมชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดัง